พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักวันนี้พี่ใจก็จะมาสรุปของวันที่เก้านะห้าลาวนะคะเพื่อนจ๋า ลาวสตาร์ผลที่ออกศูนย์หกสองห้าเจ็ดนะคะเพื่อนจ๋า อ่า เข้าที่วิ่งรูดหก นะคะ วิ่งรูดหกแล้วก็หกสองนะคะก็จะมาที่สองหกตัวกลับเนาะ แล้วก็ห้าเจ็ดนะคะห้าเจ็ดพี่ใจก็ มีในตาราง นะคะ ห้าเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ด ก็เข้าห้าเจ็ด นะคะแล้วก็ สำหรับลาวสามัคคีผลที่ออกนะคะหนึ่งแปดสาม หนึ่งแปดสามแล้วก็สามหนึ่งนะคะเพื่อนๆจ้ะ อ่า แปดมานะ เข้าคู่เลยแปดสามแล้วก็สามหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดใครรูดแปดกับสามได้สามเด้งนะ สามหนึ่งมานะคะเพื่อนๆนะคะแล้วก็แปดสามเนาะ แปดสามสามแปดมีไหมนี่ โอเคนะคะเพื่อนๆจ้าวันนี้พี่จะไม่มีอ่าอ่าไม่มีไม้ไม่มีขาตั้งนะคะ สำหรับลาว วี ไอ พี ผลที่ออกสามแปดแปดนะคะหกสามนะคะแปดแปดมีเลขเบิ้ลนะคะ แล้วก็ วิ่งรูดนะคะสาม นะคะเข้าที่วิ่งรูดสามด้วยหกสามนะคะเพื่อนๆจ้ะ ก็มาในสามหกตัวกลับนะคะหกสามสามหกแล้วก็แปดแปดนะคะ โอเคเราไปต่อของสามัคคีสามัคคี วี ไอ พี ผลที่ออกศูนย์ แปดหกศูนย์ศูนย์ นะคะแปดหกมีไหมแปดหกหกแปด เอ่อมันจะเป็นตัวนี้ค่ะเพื่อน ตัวนี้จะเป็นแปดอ่าโอเคไม่ได้เขียนก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนใจเราก็ข้ามไปเนาะแล้วก็ศูนย์ศูนย์ อ่าอันนี้หลุดนะคะ อันนี้หลุดนะคะเพื่อนเพราะว่า แปดหกมัน เพราะพี่เจไม่ได้เขียนเนาะโอเค ข้ามไปนะคะมีเข้ามีหลุดเนาะ สำหรับ Star วี ไอ พี ผลที่ออกนะคะสามหนึ่งศูนย์นะคะ สามหนึ่งศูนย์ แล้วก็ห้าเก้า นะคะ ก็จะเข้าในวิ่งรูดหนึ่งนะคะหนึ่งศูนย์เนาะ แล้วก็ห้าเก้ามีไหมห้าเก้าไม่มีนะคะเพื่อนจะ ห้าเก้าจะไปมีอยู่ในตารางค่ะ ห้าแล้วก็เก้า เนาะ อันนี้ตารางนะคะ โอเคเราไปต่อนะคะเพื่อนวันนี้พี่ใจเอาแค่ ตัวเด่นวิ่งรูดให้นะคะเพื่อน เพราะว่าพี่ใจไม่มีเวลาทำนะคะเพื่อนจะติดภาระอย่างอื่นนะคะ ก็ สี่ลาวนะวันนี้เอาสี่ลาวนะคะสำหรับ ลาวสามัคคีนะคะให้เด่นอยู่ที่หนึ่งกับสองวิ่งรูดนะลาว วี ไอ พี นะคะศูนย์และหนึ่งนะคะเพื่อน สามัคคี วี ไอ พี สามกับสองนะคะสามกับสองแล้วก็เป็นแปดได้นะคะตัว ตัวจับคู่หรืออะไรนี้นะคะเพื่อนสำหรับสตาร์ วี ไอ พี นะคะก็สามกับสี่นะคะสี่กับ สามกับสี่อันนี้เป็นแปดนะสี่กับเจ็ดสามารถจับคู่กันได้นะเพื่อนจ๋า โอเคสำหรับวันนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็ขอโทษขออภัยเนาะวันนี้พี่ใจไม่ได้จับคู่จับชุดให้นะคะเพื่อนจ๋า ก็เอาไว้เป็นแนวทางวิ่งรูดเนาะที่จะไปเปรียบเทียบกับแอด แอดมินท่านอื่นก็ สามารถไปจับคู่ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะเฮงๆรวยๆนะคะ